อาการชักเกิดจากความผิดปกติของกระแสไฟฟ้าในสมอง ทำให้มีอาการชักตามมา เกิดจากความผิดปกติในเนื้อสมอง เช่น โรคหลอดเลือดสมอง มีก้อนเนื้อผิดปกติ มีแผลหรือเลือดออกในสมองผู้เป็นโรคตับ มีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อทั่วร่างกายทันที ถ้าผู้ป่วยยืนหรือนั่งอยู่จะล้มลงและร้อง อาจหยุดหายใจและหน้าเขียว ผู้ป่วยจะกัดฟันแน่น กำมือ ตาเบิกกว้าง รูม่านตาขยาย และอยู่นิ่ง ๆ กินเวลาประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที เริ่มเข้าสู่ระยะชัก มีกล้ามเนื้อที่แขนขากระตุกเป็นจังหวะ กลั้นปัสสาวะ อุจจาระไม่อยู่ อาจกัดริมฝีปาก ลิ้น หายใจกระตุกและมีเสียงดัง มีน้ำลายเป็นฟองไหลออกจากปาก การปฐมพยาบาล หนึ่ง ห้ามนำสิ่งของใดๆก็ตามยัดปากผู้ป่วย พยายามจับผู้ป่วยนอนตะแคง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำลายอุดกั้นทางเดินหายใจ สอง พยายามหาหมอนหรือสิ่งของนุ่มๆวางรองศีรษะผู้ป่วย เพื่อป้องกันศีรษะกระแทก สาม จับเวลา ถ้าชักนานเกิน สาม นาที ผู้ป่วยจะมีภาวะเสี่ยงต่อการชักต่อเนื่อง ควรรีบเรียกรถพยาบาลทันที สี่ ถ้าผู้ป่วยใส่เสื้อผ้ารัดหรือสวมเนคไท ควรปลดให้หลวมเพื่อให้ผู้ป่วยหายใจได้สะดวก ห้า ถ้าขณะชักผู้ป่วยใส่แว่นควรถอดออกเพื่อป้องกันไม่ให้แว่นแตก อาจจะทำให้ผู้ป่วยบาดเจ็บได้
การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันตรายจากไฟฟ้าและการปฐมพยาบาล หนึ่ง อย่าใช้มือเปล่าแตะต้องตัวผู้ที่อยู่กับกระแสไฟฟ้า สอง รีบหาทางตัดกระแสไฟฟ้าโดยเฉียบพลัน สาม ใช้วัตถุที่ไม่เป็นสื่อไฟฟ้า เช่น ผ้า ไม้แห้ง เชือกที่แห้ง การปฐมพยาบาลเบื้องต้น หนึ่ง โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า อย่างด่วนที่สุด ตรวจสอบอาการต่าง ๆ ของผู้ประสบอุบัติเหตุ
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ผู้ป่วยบาดเจ็บในภาวะฉุกเฉิน หนึ่ง ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้เจ็บป่วยโดยไม่จำเป็นยกเว้นอาการผู้เจ็บป่วยสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย สอง ห้ามเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังโดยไม่ได้มีการดามกระดูก สาม ห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บโดยที่ยังไม่ได้มีการแก้ไขส่วนที่บาดเจ็บเสียก่อน สี่ ห้ามทิ้งผู้เจ็บป่วยที่หมดสติไว้ตามลำพัง ห้า ห้ามทำให้ผู้เจ็บป่วยได้รับบาดเจ็บเพิ่มเพิ่มเติม หก ห้ามทำในสิ่งที่ไม่รู้หรือไม่แน่ใจ ต้องไม่ตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ไม่รู้โดยเด็ดขาด